ปลูกฝั่งเนี้ยถอนมาหมดแล้วเนี่ย
จะพามาเก็บแมงลักโหระพาโอ้ยกะเพราก็งามเนาะยายเนาะ อันนี้ แมงลัก แมงลักถ้ามัน ถ้ามันยาวเราต้องตัด
ตัดออกเยอะๆเลยเนี่ย
ตัดแล้วเดี๋ยวก็จะแตก
เดี๋ยวนะให้เดินเอาสายยางไปฝั่งนู้นก่อนนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
อันนี้ยังไม่ได้ลดดีแล้วเนี่ยน้ำมันไม่ไหล
เนาะ เพราะว่ามันจะไม่ตาย
พูดได้ว่าเราพ่อใหญ่ว่าแกนผูอยู่หรอ
เดี๋ยวไปเอากรรไกรอันใหม่ก่อนนะ กรรไกรอันนี้มัน เออนั่นไงมันก็เข้าอยู่
ถ้ามันไหลมันก็ไม่เหนียว
ได้อยู่ถังเขาเขาจะวัดค่ะ เดี๋ยวจะตัดแมงลักให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปไว้กินกับ ขนมจีนน้ำยาป่าอร่อยเลย เดี๋ยวค่อยไปเก็บขี้เหล็ก อีกเดี๋ยววันไหน เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าสวยขนาดไหน หน่อไม้ติดไหม
นี่
นั่นแหละ
เอาปูนขาวลงก่อนเด้อ
แฟวแฟวแฟว
ปูนขาวลงดินน้ำเด้อ การ หม้อปูนขาวไปลงดิน
ปูนขาวไปห้อยหมูลุมมันกัน
มุมนี้เลยป่ะ เฮ้ยเอามุมนี้สูงหน่อย
เขาใส่สูงๆนี่แหละเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องลองสูงไง
ฐานนี่ไม่ต้องเอาสูง
ฐานมันเราทำเองไม่ได้แล้วปูเทปูนเอาอิฐใส่แล้วก็เทปูนตั้งเลย
เออเนี่ยเอามุมนี้
เพราะตรงนั้นมันก็สูงไงแต่ข้างล่างอะต่ำตรงนี้มันได้อยู่สูงประมาณน้อยใหญ่เนาะหรือจะเอามุมนี้ก็ได้เนี่ยโอ้ยดูสิมุมข้างหลังสวยสวยสวย อืม ปูนขาวไปลงนั่นแหละอ้าวยายครับหรือเปล่ายาย ไม่อ๋อ
โอ้น้ำแรง
น้ำแรงอยู่ แรงขึ้นเมื่อกี้ยายยกขึ้นน้ำอันนั้นยังไหลเนาะยายเนาะ ช่วงนี้ถ้าจะซื้อก็รีบซื้อมา
ถ้าฝนตกก็ได้ขนาดนี้เลย
แรง คิดเยอะกัน อันนี้เขาตั้งเวลาเปิดบ้างน้ำปะเนี่ย เราก็ตั้งเวลาไว้มาตอนไหนพอมันเต็มมันก็ตัดเองใช่ป่ะยาย เราลองน้ำแล้วมาลดต้นไม้ก็งามนะแต่ถ้าเราไม่ได้ลองไว้มันไม่งาม เพราะว่ามันมีสารอะไรไม่รู้สาร สารอะไรน้ำอะคอลินเหรอคอลิน คอรินคอรินต้นไม้ไม่งามเพราะว่าต้องมาพักไว้ก่อนคอรินคอรินคอริน
ตัดออกเยอะๆเลย
อันนี้คือโหระพา
ที่มันไอเนี่ย ตัดออกให้มันหมดเลยอะ
นี่คือโหระพา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรนะ
ไอที่มันขึ้นเนี่ยตัดออกให้หมดเลย
อุ้ยดูสิ เดี๋ยวจะถ่ายไอ้ดอกอันนั้นซะหน่อย
ตัดใบไม่ออกเลยเด้อไม่ได้เหรอตัดใบมะพร้าวอ่ะ
ตัดออกเลยก็ได้ เอาที่ว่ามันอันนั้นก็ที่มันแห้งๆตัดออกเลย ไม่รู้หรือว่าเขาจะรอให้มันติดก่อนแล้วค่อยตัดมั้ง
ตัดเลย
โอ้ยมีหน่อไม้เนาะ เนาะยายเนาะ แกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้ใส่แบบใหม่ๆหอมมาก อันนี้นะคะ โหระพา เพราะเราไม่ค่อยได้มา มันก็จะ อันนี้กับโหระพา กับแมงลัก อืม เห็นไหม โหระพากับแมงลัก ตอนนี้ก็จะมาเก็บพริก เก็บพริกต่ออีก นี่นะคะ พริก สุกแล้ว ไอ้ที่ยังไม่แก่เราก็ไม่ยังไม่ต้องไปเก็บมัน แต่เรามาอาทิตย์หนึ่งก็พอได้กินมั่ง ไม่ได้เอา ปลากระป๋องมายำกินมั่งก็ดีเนาะยายเนาะ
กระป๋องนานๆยำที
ปลากระป๋องที่บ้านเยอะแยะเลย
ยำบ่อยไม่อร่อย
แมน ก็เอามา
แมนทำโอเหรอ
ทำโอ
ตัดยอดมันออกเหรอพ่อใหญ่ ยอดข้าวเขาให้ตัดบ่ บ่บ่
จะตายป่ะ น้องคูณเบาหน่อยลูก อย่าเปิดดัง เอ้ยไม่ใช่น้องคูณ ดูสิพริกต้นน้อยๆยังมีลูกอ่ะ
ไม่ได้เยอะอยู่นะได้สิบบาทอยู่นะสิบไปยี่สิบ
โอ้ โอ้ สิบบาท เดี๋ยวนี้พริกถูก โลละสี่สิบ ยายก็ไปไว้กินเลย นี่เดี๋ยวเราก็จะเอามาทำใส่ต้มเล้งตีนไก่ ชุบ ใส่ต้มเล้งตีนไก่ <laughs> ดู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 จูสวยไหม มีกะเพรา นี่นะ อันนี้มีกะเพราโหระพา แล้วก็ใบแมงลัก อันนี้ย่าจะเอาไปใส่ขนมจีนน้ำยาป่าพรุ่งนี้ นี่แล้วก็ให้ยายไปด้วย ให้ยายเอาไปกินกับขนมจีน <laughs> ใส่แกงก็อร่อย
ย่าหอมใบหอมเก็บไปด้วยย่า เอาไว้มันก็เปื่อยเก็บไปเลยนะใบหอม
เดี๋ยวเดี๋ยว